สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวชัยอีกคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่นาเขยหล่าพี่น้อง เฮาสิไปเอาเถ้ากับสาวจอย สาวจอยก็ไปก่อนแล้ว เจ้ากระทาคนนี้กว่าไกลอยู่บ่มองเถ้านะ บ่ ไกลอยู่บ่มองเถ้าเจ้านะ มันสิเป็นตาได้อยู่บ่สาวจอย นี่พี่น้องเฮากำลังสิลงไปหาเบิ่งเถ้า มื้อนี้ฝนตกบ่ได้เกี่ยวฮอดข้าวเนาะไผก็หยุด
สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้เรามาทางเนาะก็สิมันสิมีได้บอกพี่น้องเนาะถ้ารุ่นกันเนาะ ป้าข่อยบ่เด้อ เขาคนละแนว
ข้าวข้าวอีสังไห้เดียวก็มีสองสีสาวจอย
อันนี้อ่ะ เขาคนละแนว
คักอหลีเนาะ
แม่
อันนี้เขาเอิ้นห้วยอีสังสาวจอย
หัวปลาแดกพี่น้อง
มันเป็นอะไรคือเอิ้นห้วยปลาแดก
เอาหัวปลาแดกเลย
มันมันเป็นอะไรประวัติของมัน
ก็ประวัติ
หรือว่าจะกี้แบบว่าเขาจะเอาปลาแดกข้ามแต่ฝั่งนี้บ่
แม่
ทางนี้บ่เส้นนี้ก็เลยเขาเอิ้นว่าห้วยปลาแดกซะ
หัวปลาแดกเนาะ <coughs> หัวปลาแดก ถ้าพูดก็เขาเขาจะว่าหัวโมงเลย นะมันจะเป็นนี่รักแดนเลย เพื่อที่
จากข่อยบ่ฮู้นำไปพี่น้องไปเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องนี่บ่ว่าติอันนี้น้องน่ะ
แม่นั่น เออ
อะโก้ย มันสิเป็นตามีอยู่บ่ น้ำนี่ก็สิมีเถ้าอีก บ่มีเห็ดบ่สาวจอย
บ่
หน่อไม้เด้บ่มีบ่
บ่มีจ้า โอ้
เจอแล้วพี่น้องน้องที่ว่าสิเอาเถ้า
เพราะ
แต่ว่า อันนี้บ่
แม่
อะโก้เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะเป็นน้อง
เบิ่งลม มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง สาวจอยลงแล้วพี่น้องลงแล้ว เริ่มแล้วบ่สาวจอยนะ
ฮะ
เริ่มเอาแล้วบ่นั่นนะ
แม่
โอ้ย
โอ้
เป็นจังได คืออยู่สาวจอย เป็นตาสิได้กินอยู่บ่
จังว่าเด้อพี่น้อง เบิ่งคักแล้วก็สิบ่ได้กินแล้ว
คือ
อ้าว
คือสิบ่ได้กินดอกสาวจอยวะ
แม่
บ่ได้กินก็ มันต้องได้แล้ววะกันลงมือเลย
ไหนวะ
บ่ได้แนวใดคันเฮาได้ลงมือเลย เจอแล้วบ่
น่าไว้ใช่ฮักเกิดนะ
อาโก้แนมบ่เห็นดอกพี่น้องวะ เฮาก็จะได้ลงน้ำสาวจอยกันนั่นแหละไปพี่น้อง
ได้บ่ว่าถ้าได้นาได้
ฮะน้ำบ่ได้เลิกแต่ว่า เลิกอยู่บ่น้ำฮะ
เออ ผมข้อ
ให้ถ่วมคอก็ก็ขออภัยเลยพี่น้องข่อยบ่ลงเด้อคันว่าถ่วมคอนี่
มันช่วงมันไล่หำบ่มาเอาเนาะโอ้ย
ให้สาวจอยลง
แต่นำหน้าผม
อ้าวเนาะมันก็ มันก็มีมือมืออยากบ่มีมืออยากได้ว่าพื้นเท่าก็ บ่แม่นว่าเฮาสิอันนั้นเด้
ก็เข้าหากับเกิดเนาะ
โอ้ลมเฮาพัดอยู่ไสบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง น้องที่เฮาสิเอาเท่าแต่ว่าจักสิได้ส่ำใดแล้ว นี่น่ะ น้องของผู้ใดสาวจอย น้องของผู้ใดเขาบ่เจ้าบ่ให้บ่
บ่แล้ว
น้องผู้ใดแหละ
ไปนี่
แม่น
นาเตดำ
ของเจดำเนาะ ขออนุญาตเขาเจ้าแล้วบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
มาย่านว่านี่แหละอันนั้นก็สิเป็นเคยลาพี่น้อง สงสัยโหลดคลิปอยู่ ย่างลงมานำกันแต่ว่า เพิ่นโหลดคลิปสงสัย เป็นจังได๋หมานอยู่บ่หมานอยู่บ่
จังว่าเด้อ
เป็นตาคืออยู่บ่สาวจอยนั่นดิ อืม น้ำบ่ท่วมหัวดอกเนาะ ได้พี่น้อง
เข้าฮักกับจ้า
ข่อยก็ลงคือกันนั่นแหล้ว บ่ลงเนี่ยได้เนาะ ว่าว่าอยากคือกันไผก็ได้ อืม
เหนียวละลายเนาะ
หึ
เหนียวละ
เขาเอาได้ได้สาวจอยข่อยเห็นเขาเอานะเขาเอาเขาเอาไม้อิ่วเอาบ่แม่นบ่
วาย
หรือว่ามันสูตรไผสูตรมันบ่
แม่น
อ๋อ
มัน
น้ำอันนี้มันก็แห้งอยู่บ่มันยามแล้งนะสาวจอย
บ่แล้วบ่ได้แห้งแล้ว
น้ำตื้นๆนี่ไหน
วาย
ว้ายน้องบ่ท่วมมันคอนี่ก็ได้
อ่า ชอบมันลายเป็นเงาเป็นเงาป้าขักไป
อีช้างเท่านี่นะ
เออวาย
เป็นเงาเป็นหัวเป็นหัวอยู่ว่าซั่นซะ
ผมในพัฒนา
อืม เสียดายเด้เนาะเสียดายเลย เบิ่งดู อืมนี่นะพี่น้อง เบิ่งใหม่ดูหั่น
อืม
อืมงามเลยพี่น้อง อืม
ถ้าฮักกับวันศิล
แต่ว่าตอนนี้เรากำลัง ทำการอีช่างก็
วันศิลวันผ่าจ้า
วันใด
มื้อนี่แล้ว
อ่าขาน้อยบ่ฮู้จักเลย
อ่าบ่เคยจักเลย
บ่ลืมบ่อ้าวแบบว่าข่อยบ่ได้ อันนะคันสิเว้าแล้วแบบว่าข่อยข่อยบ่ได้ ว่าวันแต่ละมื้อข่อยบ่ได้ว่าวันมื้อนี้วันอีช่างอีช่างอีช่างนะ ฮู้แต่ว่ามื้อนี้วันที่อีช่างก็วันที่สิบสี่บ่
อืม
สิบสี่อีช่างเดือนอีช่างวะ อืมน้ำมันนั่นแน่ทางหน้านะมันเป็นหัวอยู่นะบ่แม่นบ่พูนอยู่กับมุมพู้นน่ะ ทางริมพู้น
นี่แม่ที่เท่านะ
นั่นเด้พี่น้องสะจ่อยขึ้นมาแล้วเอาเข้ามาแล้วแม่นเบิดอันนี้นะ
อืม
แต่ว่า <coughs> พี่น้องก็สิบ่เห็นดอกซ้ำหนึงก็เพราะว่ามันอยู่เลิกเด้พี่น้อง มันอยู่ใต้น้ำ
อืม น้ำลายน้ำมันนั่นน้ำตื้นเนาะ น้ำพนะ เนี่ย งามไป
อืมข้อยบ่เคยเอาจักเทื่อเด้อกินน่ะกินอยู่แต่ว่า
บ่
โอ้ยอมอีหลีถ้าสิเอาแนวใดเพิ่นสิรู้จัก
เคยลา เคยลาก็บ่เคยกินนะสัส
ฮะ
เคยลาก็บ่เคยกินนะ
เคยลาบ่เคยกิน
แม่น
อ๋อข้อยน่ะกินตลอดข้อยน่ะ
เออ
คันเฮาลาบแบบมี ผักหญ้าใส่หลายๆนะใส่มะเขือใส่หมักถั่ว
เพราะ เออ
ใส่บักแห้งใส่ แบบกระปูบ่กบ กบนำปลานำ
นี่โย
ได้อีกแล้วนั่นนั่น
เออมันจะเป็นครับ
หึ
พักดู
เฮาว่า มันแล้วเท่ามันบ่มีสัตว์ย่อยบ่
พักดู พักก่อน
แต่ว่าเจ้า บอกก่อนได้สิกวาดเอาอันนั้นมาก่อน
เอาโลดกวาดโลด
อ๋อไม่ได้เป็น
ให้สาวจ่อยสอนบ่าวชัยเอาเฒ่าพี่น้อง
เอาได้ได้บ่โอ้มีแต่เท่า
งมเอาปานปลาหรอบ่เฮ้ย
ฮะ
งมเอาปานปลาคอหรอบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเบิดแตะไว้นะ
ว่าบ่อยากบ้านแบบนั้น
นี่ได้ได้จ้ะ เอากระเท่าตัว
เออ
เออถ้าอยู่บ่เอาแบบนั้นไว้
เออบ่เอาวันนั้นนะสาวจ่อย
แม่น
บ่เอาแบบนั้นพี่น้องบ่เอาแบบนั้น
เอาก็จะคนละหูเนาะโอ้ย
กินบ่ได้เพิ่นว่าเอาแบบนั้น
เนาะเคยหลามันก็แม่นตัวเท่านี่เนาะ
แก่ได้มันแก่แบบ ว่า
มีมีแต่เส้นใหญ่ๆนี่
ของเจ้ามันแก่
อ้าวมีโอเคมีอ่อนบัดนี้บ่ได้กินดอกข่อยนี่
เอ อ เขาไปเบิ่งนะได้ตัวอ่อนตัวแก่บัดนี้
เออนี่น่ะเท่าดอกไว้เนี่ย
มันก็สิโน้มนี่นะนี่แบบนี้
เออบ่ได้กินดอกอันนี้ข่อยเอานะ
ว่าบ้านมันแก่นะบ้านจ้ะ
มันแก่พี่น้องบ่าวชัยเอานะสาวจ่อยว่ามันแก่
บ่ได้กินดอก
มันเฒ่าแล้วว่าซั่น
โอ้ยเข้าแล้วเข้าไปตรงนี้วะ
มันแก่หมดเลย
มัน
มันต้องหาน้ำเลิก
เข้าเนี่ย
ผู้ผู้ไปหาทางผู้น้ำเลิกๆผู้
อันนี้มัน อันนี้มันเท่าแบบ
น้ำตื้นแล้วมันแก่
เท่าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วอันนี้นะ
สิได้บ่น้อสิได้กินบ่น้อ
สิพ่อได้ปนอยู่บ่ บางคนนะเขาคอย เห็นเขากินดิบเลยสักใจ
นี่แบบนี้มาบอกด้วย
มันอ่อนบ่
ขอจับบ้างเนี่ย
นี่
เออนิ่มๆแบบนี้
เออ
อืมอันนี้เขาก็บ่รู้นะ
คันว่า คันว่าก็เอายอดมันพี่น้อง
มือกล้องเขาก็ ลงทุนขนาดนี้พี่น้องเลยนี่มันว่าของเล่นนี่ไดเอาได้บ่นี่นะ
นี่แบบนี้
ขอโทษขออภัย
บ่ได้ดอกเนาะ
เออ
หมื่น
ได้บ่
หมื่นหมื่น
เออ
แพงแท้
นี่นี่
คันว่าก็เอายอดมันเนาะ
อืม
บ่แม่นเอาอัน บ่แม่นเอากกมัน
ได้ตัวนี่ก็มี
เออ
โอ้ยพลาดพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะเขยหล่าเป็นพิธีกรให้
บายมังกรอยู่นี่แหละ โอเค เฮาเอาไปพี่น้อง
บ่าวชัย
อืม
กับสาวจ่อย คือแล้วบ่สาวจ่อย
ฮะ
เอาเป็นอยู่บ่บ่าวชัย
มันบ่แม่นดอกอันนี้จะแก้ก็แก้ เอาว่ากินบ่ได้ดอกมองค่อยเอานะจ้อย บ่สร้างดอก ถ้าแม่ว่าเอา
กินบ่ได้ก็บ่เอาแหล้ว
ถ้าแม่ว่าเอาไปหลายๆเด้อหลายนะได้ว่าคือมันสิมีเท่า
เพิ่นสิเอาไปหยังน่ะ
ไปกิน วันศีลบ่
แต่เก่าคือ
มื้อนี้น่ะ
หยัง
วันศีลบ่
วันพระ
เออ
วันพระบ่
วันศีลวันพระ
เฮาบ่ได้ฮู้เลย
วันนี้แปดค่ำ
จำพ่อฝนจึงตก
โอ้ยมันบ่เกี่ยวดอก
เกี่ยวได้เนาะกับทางบ้านเฮาเนาะเขาจ้อย
บ่ได้บางคนจะเกี่ยวได้
เออ <laughs> บ่เกี่ยวเด้อเนาะสาวจ้อย
มึงพาที่ตกบ่
<laughs> พายุเข้ามันก็ตกแล้วมันสิเกี่ยวหยังกับวันศีลวันพระ
บ่ได้ ปกติกันทางลาวเฮานี่เขาเจ้าว่ามันใกล้วันศีลแล้วฝนสิตกกันยามให้ยามนาหั่นนะ
อืม
เขาสิมื้อใดออกอันอีจังพรรษาน่ะ
ว่าก็ ดับพู้นแหละดับแล้วก็ออกใหม่ ยังอีกแปดมื้อก็ออกพรรษา
โอ้ปกตินี่ออกพรรษานี่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
แล้ว
โดบ่ทันแล้ว
ไปเล่นบุญช่วงเฮือแล้วปกติ
เขาเฮ็ดอยู่บ่ปีนี้
โอ้ยโควิดไปสิเบิด
เฮ็ดก็เขาจะเปิดประเทศอะได้
เออได้ยินพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่า ไผสิลงกรุงเทพก็เตรียมตัวเขาเจ้าสิเปิดแล้วว่าซั่น
เดือนหน้านี่บ่วะคือได้ยินบ่
อืมเขาเจ้าสิเปิดประเทศแล้ว
นั่นก็สิไปง่ายอยู่ดอกเปิดประเทศอยู่ มีหดหอยนี่นะ
เอา
เอาหอยไปนำพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเอาแต่เท่าได้คันอยู่นี่
นะเพราะว่าอยากจะขอให้โอ้เขาบ่ให้ดอก
หอยเฮาบ่จักหนองผู้ใดมันน้ำมันก็แห้งอยู่บ่ดาวนี่
โอ้ยบัดยามแล้งมามันสิมีน้ำหยัง
ในเท่าใจว่าบ่แห้ง
น้ำบ่ได้เลิก
โอ้ตัวเฮา
แต่แล้ว
<laughs>
สแต็กของพูดกันนะ
ก็แห้งนั่นแหละเป็นหยังสิบ่แห้ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เราถามไปเพิ่นว่าบ่แห้งเพิ่นว่า
เดือนสามเดือนสี่ก็แห้ง
เขาว่าว่าน้ำเพิ่นว่าน้ำบ่ได้แห้งจักดีเลยเจ้าว่าว่าน้ำบ่เพียงว่าคอก็บ่แห้ง
โอ้
โด
น้ำตื้นๆเนาะ
เฮาก็บ่อยากเชื่อแล้ว
พักกับพูดกันพี่น้อง
<laughs> น้ำในแห้งเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นสิได้หลายหรือบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ